พิธีกรรมประหลาดนักแข่ง MotoGP ทำอะไรก่อนลงสนาม MotoRival จะพาไปดูกัน หลายคนที่ติดตาม MotoGP มาสักพักน่าจะเคยมีโอกาสได้เห็นวาเลนติโน รอสซี่ทำท่านั่งยองตั้งสมาธิอยู่ข้างรถแข่งของตัวเอง จนดูเหมือนกับว่าเขากำลังเข้าไปคุยกับรถก่อนทำการแข่งขัน จนเกิดเป็นภาพพิธีกรรมอันคุ้นตาของแฟนกีฬา แต่รู้หรือไม่ว่านักแข่งคนอื่นก็มีอะไรแบบนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน ขอเริ่มกันก่อนที่อเล็กซ์ มาเกรสที่มีพิธีกรรมที่มีความเป็นสายมูมากที่สุด เขาเล่าว่าตอนที่ผมขึ้นรถผมจะก้าวเท้าขวาขึ้นก่อน ส่วนตอนลงเหยียบพื้นผมก็จะใช้ขาขวาลงก่อนเหมือนกัน หลังจากนั้นก็จะใช้ขาขวากระโดดสามครั้ง ฟรานเชสโก บัญญายาก็มีพิธีกรรมหรือจะเรียกว่าเป็นนิสัยที่ต้องทำก่อนแข่งด้วยเหมือนกัน ก่อนที่ผมจะลงแข่ง ผมจะเอามือลูบไปตามตัวรถ ผมจำไม่ได้ว่าผมทำแบบนี้มานานกี่ปีแล้ว แต่ตอนที่ทำมันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ทางด้านของโจฮันซาโกก็มีการเตรียมตัวก่อนแข่งขันที่คล้ายกับลอสซี่ ผมจะยืนพิงอยู่ข้างรถแข่ง ทำสมาธิและยืดเส้นยืดสาย ตอนที่ผมอยู่คนเดียวแบบนี้ ผมมีสมาธิ รู้สึกว่าตัวเองพร้อมสู้และเหมือนได้รับการปกป้องจากสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ส่วนนักแข่งคนอื่นก็จะมีกิจกรรมปลุกใจเล็กน้อยที่ทำร่วมกับทีมช่างของตัวเอง ฟาบิโอ โกตาโรมักจะไม่แยกตัวออกไปอยู่กับรถแข่งเหมือนกับคนอื่น เพราะเขาจะใช้เวลาร่วมกับทีมงานของตัวเอง เขากล่าวว่าตอนที่ผมอยู่บนรถแข่งทั้งทีมก็อยู่กับผมด้วย ซึ่งจะคล้ายกับทางฝั่งของแจ็คมิลเลอร์ที่จะเข้าไปทักทายปลุกใจกับทีมของตัวเอง ผมจะเข้าไป high five และกอดพวกเขาเพื่อที่จะบอกคำว่าขอบคุณ พวกเขาไม่ได้อยู่บนรถเหมือนกับผม แต่ผมรู้สึกเหมือนพวกเขาอยู่กับผมตลอด พวกเราอยู่ด้วยกันเหมือนกับทีม สิ่งที่ผมทำเป็นเหมือนการแสดงความเคารพกับพวกเขา นอกจากนี้ผมก็ชอบตะโกนดังๆอยู่ในหมวก เพื่อเป็นการกระตุ้นระบบประสาทของตัวเอง เช่นเดียวกันกับเปโดร อคอสตาที่จะเข้าไปกอดทีมงานก่อนแข่งขันเหมือนกัน ส่วนนักแข่งชาวไทยอย่างก้องสมเกียรติจันทรา พวกเราไม่แน่ใจว่าน้องมีพิธีกรรมอะไรแบบนี้ไหม แต่ในสมัยที่แข่งอยู่ โมโต ทู จะมีการแปะข้อความเป็นภาษาไทยที่เขียนว่าสมาธิเอาไว้บนแผงคอของตัวรถ เอาไว้เตือนตัวเองระหว่างแข่ง ซึ่งกรณีนี้จะคล้ายกับนักแข่งบางคนที่จะพกชื่อของคนในครอบครัวไปไว้บนรถด้วย
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย